อืมเอาเจ้าหัวกันนะ
เอาจักสามหัว
ก็งามมันน่ะลูกว่าออกหลายก็ไงมันบ่งาม
เนาะเอาห่อไปจั่งซั้นล่ะ
เออ เออกันละ
โอ้นี่ตีเจ้าของสวนแล้วอ่ะอ๋อแม่ใหญ่
สับบัดนี้สับสับ
อันดอกขาวเบิดไป เอาดอกสีขาวน้ำยาย
พุ่น มันมีบ่อยู่สวนนั่นเนาะ
สวนเดียวเหรอยาย
จ้าเอากาบห่อไว้จั่งซั้นโลดก็ได้
มันมันดอกมันยังเล็กอยู่เลย
สวนพุ่นน่ะมันยังบ่ไปย่างไปเบิ่งกันน่ะ
พุ่น นั่นนั่นนั่น
สวนมะเขียนี่แหม
เดี๋ยวไปเออนั่นแหละนั่นแหละใต้บักเขียใต้ไว้ดอกบักเขียไป
มันยากก็แฮ่งยากเนาะคนก็มาพร้อมกัน
อ่าเอา
บ่มาคนละมือ
เอาไว้แต่ยอดมันก็ได้ เอาไว้แต่ยอดมันจักหน่อยห่อไว้
อันนั้นข่อยขายขายดอกละบาทละบาทไปโลดละฮะเอาก็ไม่ใช่ไพ่นี่เด้อ
อิหยัง
นั่นมีดที่ในตาลได้หาดอก
เขาขายให้จั่งใดซั้นเดะมื้อนั้น
โอ้ยอย่าไปเด็ดจั่งซั้นแม่ใหญ่
ก็ว่ามันได้กินมามันแน่น
ว่ายามล่ะว่ามันงามแล้วเนาะเอาไปฝาก
ไม่
มันงามมันได้ภาพงามเนาะมุมนี้แหม
งามอยู่แต่ว่าป้าน้องมันแน่น
ตัดทั้งนี้ก็เอา
สิเอาหัวใดให้หัวอื่นก็บ่อลังการคือหัวนี้เนาะ สับเด็ดหน่อย
ไม่ไม่ได้ดอกมัน
ไม่ได้ขายให้บ่ขายให้ก็เน่าหมดแล้ว
ขายโลด
เอาขึ้นมาเบิ่งใส่กล้องเบิ่งไว้หัวมันยกใส่กล้องเบิ่ง
ให้ทงบักเขียวข่อยเลื่อมมองแล้วบัดเนี่ย
เปิด นั่นข้อยบ่เอาดอก
สวยๆเอาไปบัดนี้ไหลๆ
มีกันยาซื่อๆย่างลงมาติรถอยู่เทิงรถอยู่เรือนติ
รถอยู่เรือนยางมา
ค่อยหอบไปเอา
ค่ะ
หมู่บ้านกับใส่กะล่ะ